เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินยางเข้ามาคุยกัน นี่กันเราน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ พี่และแจ่มจันทร์ น้องควรจะอยู่ที่ไหน หน้าหนาวฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ย พี่เอ๋ย อย่าลืมบ้านนาพงไพร เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีร่างกีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง อ่ะ เรียนเชิญนะ ไปวางสนุกสนานด้านหน้าเวทีได้เลย
ครับ ขับเบสข้างละสี่ครับ ขับเบสข้างละสี่ ครับ เจบินครับ
ถ้าทางอย่างนี้ต้องคุยหมดนะ ด้วยความใจเย็นๆ อ่ะ รำวงกันไปเรื่อยๆ กันแล้วกันนะครับผม
ขับเบสข้างละสองครับ สูตรผีบอกครับ ตู้สูตรผีบอกครับ แท่นนี้นะครับ นี่ครับ เสียงกลางครับ
พี่หลงรักแต๋วมานาน ทุกวันละคิดถึงคนดี แต๋วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร แต๋วเอ๋ย ก่อนนี้เคยมีน้องอยู่ไกล
แรงแรงดูตู้ครับ ฟังเสียงตู้ได้นะครับ แรงแรงดูนะครับ
กลับมาเถอะนะที่รัก จะช้าสิสามเชย แต่เอ่ย
แท่นท่านบ่ได้ใจ๊นะครับ จะขายนะครับ
แต๋วจ๋า กลับคืนมานาเถิดนะคนดี แต๋วผิดพี่ให้อภัย ถึงใคร
ฮอนก็มีนะครับ ฮอนรับงานเครื่องไฟนะครับ
YouTube Music ดาวน์โหลดแอปวันนี้ ใช้ฟรี 30 วัน มีข้อจำกัด